นี่คือมือถือ 5G ที่มีระบบกันสั่นขั้นเทพตัวแรกของโลกที่ฝังเอาระบบ Gimbal ที่ใช้ในกล้องแบบที่ทำให้มันนิ่งๆเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์มือถือเองเลยค่ะ แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ VIVO X50 Pro 5G ตัวนี้สาย production ไม่ผิดหวังแน่ๆ รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนจะมีจุดเด่นอะไรบ้างที่คุณพลาดไม่ได้สำหรับคอคนรักโทรศัพท์มือถือไปดูเรื่องแรกเลยเรื่องความสวยงามค่ะ เครื่องมันก็จะวิบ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 หน้าไล่สีเทาไปสู่สีน้ำเงินต้องมองให้ออกตรงนี้นะคะทำให้มันดูสวยน่าจับน่าใช้ค่ะ แล้วก็สีก็ดูสะดุดสายตาจับแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของตัวกล้องนี้นะคะ อาจจะนูนมาจาก body ตัวเครื่องนิดนึง แต่ไม่ได้นูนจนน่าเกลียดพูดเลยว่าดูดี ใส่เคสเข้าไปก็พอดีค่ะ ไม่รู้สึกปูดโปน ด้านบนตัวเครื่องตรงนี้ต้องแอบส่องให้เห็นนะจ๊ะ มีคำว่า 5G Professional Photography หมายถึงว่ามือถือตัวนี้นอกเหนือจากจะอยู่ในกระแส 5G ที่ซื้อแล้วใช้ไปได้ยาวๆ ในยุคสมัยของ 5G แบบนี้แล้ว ยังเป็นกล้องสำหรับการถ่ายทำของคุณอีกด้วยค่ะ แน่นอนการถ่ายทำเข้ามาขนาดนี้แล้วมืออาชีพชัวร์ส่วนกล้องหลังให้มา 4 ตัวนะคะ มีกล้องดิจิทัล 48 ล้านพิกเซล มี Periscope Telephoto 8 ล้านพิกเซล มี Portrait 13 ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ ขายเทคโนโลยีกันสั่นแบบมืออาชีพ การถ่ายทำแบบ TikTok ที่คุณจะเห็นซีนภาพที่มันดูปัดไปปัดมาเนี่ย คุณจะได้ภาพที่เลอกว่าคนอื่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถามว่ามีฮาร์ดแวร์ตัว gimbal ใส่เข้าไปที่ตัวกล้องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นขนาดไหน โอ้โห สาย production นะคุณ บอกได้เลยว่ามันดีมาก ปกติมือถือทั่วไปที่ใช้ซอฟต์แวร์กันสั่น มันจะเป็นแค่ซอฟต์แวร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแอบลดค่าความละเอียดของตัวคลิปวิดีโอที่ได้เนี่ยไปอยู่ที่ 30 frame per second ค่ะ ผลลัพธ์ของเจ้าตัวนี้ก็คือใช้ความละเอียดสูงสุดไปถึงตัว Full HD ซึ่งไม่ลดขนาดหรือลดคุณภาพของตัวไฟล์เลยค่ะ กันสั่นก็ดูนิ่งมากๆนะ ไม่ต้องใช้ stabilizer ใดๆทั้งสิ้น อยู่ที่ค่าความละเอียด 60 frame per second ค่ะแจม ถ้าเทียบกันแล้วรุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆ ที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวเทคโนโลยี EIS ที่เป็นซอฟต์แวร์กันสั่นของตัวภาพที่ฝังมากับตัวเครื่อง หรือพวก OIS ทั้งหลายเนี่ย พอมาเทียบกับ gimbal จริงๆ ที่ถอดรหัสให้มันเล็กลง แล้วไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือได้แบบฮาร์ดแวร์บวกกับซอฟต์แวร์อีกนิดหน่อยเนี่ย ตัวนี้คือ monster สำหรับการถ่ายทำในยุคนี้ อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่นะคะคือการถ่ายด้วยโหมดกันสั่นที่จะถ่ายวิดีโอโหมดกันสั่นคู่กับมือถืออีกรุ่นหนึ่งแต่ไม่บอกว่ารุ่นอะไร มาลองเทียบ blind test ให้ได้ดูกันว่าวิดีโอที่ได้คุณชอบแบบไหนมากกว่าจอขวาหรือซ้ายจะเห็นได้เลยว่าวิดีโอนี้ถ่ายจาก vivo X50 Pro นิ่งกว่าเยอะมากอะถ้าไม่เกี่ยงแบรนด์เนี่ยต้องขอบอกได้เลยนะคะว่าแบรนด์นี้เริ่มทำของที่เป็นนวัตกรรมที่ดีๆที่น่าจับตามอง อาการภาพสั่นที่เกิดจากซอฟต์แวร์นี้ไม่มีเลยถือว่าทำได้ดีมากสำหรับภาพถ่ายด้วยมือถือ โดยที่ไม่ใช้ไม้กันสั่นเลยอะมีโหมดหนึ่งที่ซีอยากให้มีในโทรศัพท์มือถือแบบนี้มานานแล้วนะคะ นั่นก็คือถ้าคุณเข้าไปที่โหมดวิดีโอแล้วกดไปที่ตัวกล้องตัวนี้ สมมุติว่าเราไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกัน แล้วมีคนนึงปั่นจักรยานอยู่ต้องการโฟกัส crop ไปที่ตัวคนคนนี้ ปั่นไปถึงตรงไหนก็ตามที่เรา pan ถ่ายเนี่ยซึ่งอาจจะไม่อยู่กลางภาพตลอดเวลานะก็ขอให้โฟกัสไปที่คนคนนี้คนเดียวเท่านั้นโหมดนี้สามารถทำได้เลยทันทีค่ะ ซึ่งคล้ายๆกับโหมดของโดรนที่แบบมี active tracking พอเรา crop ไปที่คนเนี้ยมันจะตามโฟกัสคนเดียวแถมนะถ้าเราเดินออกไปไกลๆนะมันจะทำการซูมให้โดยอัตโนมัติด้วยค่ะดีมากแบบ cinematography มากอีกหนึ่งจุดเด่นคือกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายภาพเนี่ยต้องถ่ายสิ่งของในระยะใกล้มากๆเมื่อกล้องไปจ่อใกล้ๆปรับโหมดเป็น super macro อัตโนมัติโฟกัสไวสุดๆเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายดอกไม้ถ่ายสัตว์ตัวจิ๋วถ่ายสิ่งของเล็กๆเป็นอย่างมากสะดวกที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์เองให้ยุ่งยากซื้อมาใช้ง่ายใช้จบ ส่วนเรื่องของกล้องทำได้ดีมากเพราะว่ามีรูรับแสงขนาดใหญ่ไฟมืดมืดหรือว่าที่มืดแสงน้อยที่เปลี่ยวอะไรอย่างงี้ก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันค่ะก็นี่ไงเขามี AI Super Night เวอร์ชันล่าสุดทำให้ภาพในที่แสงน้อยเนี่ยถ่ายได้ดีส่วน Portrait ในช่วงเวลากลางคืนก็ทำได้ดีค่ะเรามาดูรูปกันค่ะ Portrait เป็นเรื่องของรูปคนที่มืดทำได้ดีขนาดนี้ไปดูการถ่ายภาพดาวค่ะที่คุณกำลังเห็นนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องร่วมด้วยเลยนะกรุงเทพไม่ค่อยเห็นดาวค่ะคือโหมดนี้มันชื่อว่า Astro Mode ค่ะเวลาเราไปแบบไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยท้องฟ้าก็เป็นอีกอันนึงที่ทำให้เราเกิดสุนทรียะและความทรงจำที่ดีๆนะคะพูดถึงการซูมบ้างดีกว่านะคะมันมี Hyper Zoom 60 เท่าซูมไกลไปยังดวงจันทร์เลยเทศกาลการไหว้พระจันทร์ปีนี้สบายละห้าถ้าคุณกดเลื่อนไปที่ตรงเพิ่มเติมมันจะเห็นฟีเจอร์การถ่ายทำแปลกๆอีกเยอะนะคะโหมดอีกอันนึงที่ซีกำลังจะพูดถึงชื่อโหมดว่าสปอร์ตนะคะหรือว่าแปลเป็นไทยคือโหมดจับภาพเคลื่อนไหวโหมดนี้เหมาะและดีมากๆสำหรับคนที่ชอบไปถ่ายภาพสปอร์ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลมินิมาราธอนเพราะว่ามันก็จะเหมือนการจับภาพเคลื่อนไหวของวัตถุหรือคนคนหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ได้แม้กำลังวิ่งเร็วมาก และยังมีโหมดที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือฟิลเตอร์ที่ทำให้วิดีโอเป็นขาวดำมีแค่ตัวเราเท่านั้นนะคะที่เป็นสีแต่มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือฟีเจอร์นี้ไม่สามารถใช้คู่กับโหมดกันสั่นได้นะจ๊ะบอกได้เลยว่าในรุ่น vivo X50 Pro 5G ตัวนี้ทำได้ดีโดยเฉพาะการทำขึ้นมาเพื่อเอาใจสาย production เลยก็ว่าได้ค่ะเครื่องดีไซน์หรูค่ะ กล้องก็ดี ดูหนังฟังเพลงดี เพราะ vivo X50 Pro ตัวนี้หน้าจอเป็น AMOLED ที่มีขนาด 6.56 นิ้ว refresh rate 90 Hz พอดีพอดีค่ะ ส่วน response rate 180 Hz แตะแตะแตะแค่ไหนไปไว ไม่มีมั่ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอขอบโค้ง ตัวขอบจอบางมากค่ะ ใช้ชิปเสียงก็เป็น AK4377A ตัวเสียงคุณภาพระดับ Hi-Fi เลยนะจ๊ะ บวกกับจอสีสันสวยงามก็ดูซีรีส์วิดีโอคอลกันได้ทั้งวันไม่เบื่อ ในส่วนของชิปประมวลผลตัวนี้ใช้ Qualcomm Snapdragon 765G นะจ๊ะ เล่นเกมลื่นไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็เล่นได้หมดอยู่แล้ว ปรับกราฟิกระดับสูงได้ลื่นๆ แต่ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์จ๋าๆไม่ตอบโจทย์ 100%ให้ไปแถวสมาร์ทโฟนสายเกมเมอร์ดีกว่า จะว่าไปแล้วมือถือตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์คอเกมเมอร์เต็มที่มากๆนะคะ คือบางทีมือถือเราซื้อมาเราไม่ได้กะจะเล่นเกมอย่างเดียว มันน่าจะตอบโจทย์ครอบคลุมทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าทำงานจิปาถะอะไรของเราให้มันไม่ทรยศหักหลังเรานะแต่ว่าสำหรับคนที่ขายงานตัวเองเยอะๆ ด้วยวิดีโอยุคนี้มันเยอะขึ้นแล้วอะคุณจะอีคอมเมิร์ซหรือคุณจะเป็นเน็ตไอดอลหรือคุณจะขายของร้านอาหารอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องพึ่งกล้องอยู่ค่อนข้างเยอะ การที่มือถือใส่สเปคกล้องเทพๆขึ้นมาโดยไปถึงวิดีโอที่ถ่ายทำได้ดีขึ้นเหมือนระดับ professional ทำให้เนี่ยที่เหลือเป็นไอเดียและเทคนิคคิดในการตัดต่อถ่ายทำของคุณแล้วค่ะว่าจะออกมาขนาดไหนสำหรับใครที่ขี้เกียจจะพกกล้องถ่ายภาพและเลนส์กล้องอีกเยอะๆนะคะแล้วก็ชอบถ่ายทำชอบเล่น TikTok เนี่ยซีบอกได้เลยว่าตัวนี้จะตอบโจทย์การทำวิดีโอของคุณ ให้ดูยกระดับเป็นวิดีโอบนโทรศัพท์มือถือที่แอบจับไม่ได้ว่านี่ใช้ DSLR หรือใช้มือถือจะเนี่ยมันจะนิ่งอะไรเบอร์นี้ บอกเลยว่าซื้อตัวนี้น่าจะอยู่ไปได้นานเพราะว่า 1 เป็นรุ่น 5G สเปคที่ให้มาจัดเต็มบอกการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ไปจนถึงการใช้งานแบบ professional คนที่รักการถ่ายทำอยากยกระดับมุมมองและแนวความคิดของคุณบนจอเล็กๆ ที่ไม่ต้องไปถึงกับกล้องเนี่ยตอบโจทย์ค่ะ เรื่องแบตเตอรี่ให้ถึง 4,315 มิลลิแอมใช้งาน 1 วัน ไม่มีปัญหาค่ะ ยาวๆไป การชาร์จไวเป็น 33 วัตต์ ใครไม่ชอบชาร์จมือถือค้างคืนตื่นมาแล้ว ค่อยมาเสียบชาร์จ โอ้โหเหมาะกับซีมาก ไปอาบน้ำแต่งตัวทำได้ชาร์จแป๊บเดียวแบตก็เต็มแล้วค่ะ มีให้เลือกสีเดียวชัดๆ เป็นสีขายของเขาคือ Alpha Grey RAM 8 กิกความจุ 256 กิกซื้อได้เลยที่ vivo Shop ค่ะ ราคาตอนนี้ตั้งต้นอยู่ที่ 24,999 บาท ใครที่กำลังมองหาการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือนะ มองไปยาวๆในรุ่น 5G ซื้อทีเดียวจะได้ใช้ไปยาวๆรวมไปถึงตัวนี้ที่แนะนำคือคนที่ใช้งานกล้องวิดีโอเยอะๆ จะไม่ผิดหวังค่ะ เล่นเกมได้ตอบโจทย์การใช้งานแอปพลิเคชันทั่วๆไปได้ดี แบตเตอรี่โอเคเลย ทั้งหมดนี้สีวดีค่ะ